แซ่บแซ่บหลายปะ
อืม
กี่คะแนนเต็ม10
ได้ประมาณ2-3 ตัว
แม่
เพราะมันราคา600ขึ้นเงี้ย
อเล็กซานเดอร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่ det finns hundar på
เป็นนิวสวัสดีจ้ะ จะไปไหนซันเดอร์
ไอ้น้ำตาลนี่เป็นแบบ
โอ้ยว่าไม่รู้เถอะ
มันยาน
ไอ้น้ำตาลก็เป็นแบบนี้
ยานชนะไม่เหรอ
เออ
มันเหมือนวัวเลย
วันนี้สิพาอเล็กซานเดอร์ขี่รถไฟจากไปเลยในเมือง เอาเพิ่นไปทางไหนแม่
แกก็มาถ่ายรูปตรงนี้แล้วแม่ เสียงตายมากเลย กลัวแม่ อุ้ยเหมือนหมีเลย แม่ก็ไปจ่ออันนี้เนาะ
Det är inte trevligt att filma andra.
โอ้ย บ่ได้ขี่รถไฟโดนแล้วจ้าพี่น้องตั้งแต่สมัยเรียนอาชีวะอยู่ในเมือง หลายปีที่แล้ว10 20แล้ว อันนี้เป็นเกินอย่างเนี่ยปประกาศแต่ คนละจักบาทนี่
นี่เป็นของนี่ของติดต่อเจ้าของของคุณไง77 บาท
ของเด็กน้อย69 บาท ของผู้ใหญ่ ตรงไหนของผู้ใหญ่อ๋อ77 บาท ได้บิเลียต
พี่บ้าน
Får man göra sönder?
ไหนไม่ได้
พี่บ้านของพี่หลายหลายต้นไม้แต่รู้ว่าของบ่หลายดอกเนี่ยอยู่หน้าบ้าน
<laughs>
เดี๋ยวก็พี่ว่าแค่นั้น
มา9 โมง 10 นาทีเห็นบ่
ไปบัดนี้
ออก9 โมง 10ถึง9ออก9 โมง 10ถึง9 โมง 29 19 นาที20 นาที อืม
200
ก็นี่มานั่งมองแล้วมานั่งคนเดียวยังจะขี่รถถึงได้ไงยกเว้นมันต้องยก ยกขึ้น วิ่งข้างบน แต่แถวนู้นมันก็สูงแล้วนะ แถวที่ โคราชมาถึงขอนแก่น
พี่น้องจ๋า9:10บอกอยู่ในตั๋วจ้ะตอนนี้9โมงเท่าไหร่เครื่องไป เท่าไหร่นะ9:24แล้วจ้ะยังบ่มาเลย รถไฟไทย เลทค่ะพี่น้อง โอ้ย
หมา
มา
Vilket håll ska ni ifrån?
เขามาจากทางโน้นเหรอ มาจากทางซ้าย รถไฟเลทเกือบครึ่งชั่วโมงเลยจ้ะพี่น้อง
ชมวิวก็บ่ขี่รถธรรมดามัน ไปเบิ่ง
ฉันจะดูรถไฟเนี่ยอย่ามาบังฉันฉันจะบังรถไฟ
ร้อน
ร้อนใช่ไหม
ร้อน
มาแล้วลูกมาแล้ว
ขากลับต้องขี่รถ ธรรมดา
มาแล้วมาแล้ว รถไฟไทย ว้าว <laughs> อเล็กซานดรา
Ja.
คันที่สาม
อ๋อ นี่ไง
คันสามผู้ใดเนี่ย
ไปน้ำเพลินนี่เราไปน้ำเพลินนะ อยู่ได้ไหม
เออเด็กขึ้นก่อน
เดินเอาน้องนะจ๊ะเนย
Ja.
เบิ้งเลขที่นั่งแล้ว
เห็นอยู่เห็นอยู่
13กูยินหรอก
ที่นั่ง13
13 14เป็นไงอ่ะ
Det här är den rika delen av Thailand. Business och så.
ไป
ลงลิฟต์ก็ได้นะครับแต่ว่าจะย่างหาบันไดเลื่อน
ไปรีบแต่ย่างก็ได้ดอกที่ใส่
นี่ลิฟต์
โอ้คนบอยไปรีบติดไปสัน เดี๋ยวต้องไปแต่ถ้าเจะของกันเดี๋ยวคนมันหลาย ไปสัน
ลิฟต์ก็อยู่กับพ่อ
ครั้งแรกที่
ว้าว
ที่สถานีบ้านตา
บ๊ายบาย
สถานีต่อไปครับ
ครั้งแรกเลยจ้าพี่น้องจ้า ในรอบ20กว่าปี เจริญมาก
ชั้นหนึ่ง ประตูกำลังเปิด
ว้าว
ลิฟต์ขึ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ประตูกำลัง
ว้าวอ๋อ โอ้พี่น้องจ๋าเป็นครั้งแรกเลยจ้าที่ได้มาใช้บริการรถไฟไทยค่ะพี่น้อง ประมาณ22ปีแล้วมั้งคะเจ้ยนั่งรถไฟเข้ามาในเมืองขอนแก่น สมัยนั้นก็เรียนอยู่นะคะ นั่งรถไฟมาโรงเรียน โอ้ยเยอะเดี๋ยวเลยสัน <laughs> ถ่ายรูปเอาไปถ่ายย่ายไปถ่ายน้ำหลานไปย่าย พี่อุ้มมองกล้อง
หิวข้าวแล้วหิวข้าว
มาถ่ายตรงนี้ด้วยอเล็กซานเดอร์ อเล็กซานเดอร์ อ่ะ
พ่อพาไปพาไปแบบไป
มานี่ค่ะก็ Titta, det här meningen ขอนแก่น
ขอนคาน
Det är ขอนแก่น
ขอนคาน
ขอนแก่นขอนแก่น
คุณนี่เข็น
Titta นั่งตรงนี้ ขอนแก่น Titta บอกคุณแม่ดูด้วย ฟังแม่ด้วย ว้าว ตุ๊กตุ๊ก
ไม่ตุกีตุกี
ตุ๊กกี้ตุ๊กกี้
ไม่ตุกีตุกี
ว้าว ว้าว ฮะ
สวัสดีครับ
มาจากอะไรมาจากที่ไหน
สวีเดน สวีเดน
สวีเดนจ้ะ
สวีเดน
<laughs>
อิตาเลีย
ไปเส้นผ่านไปใส่อยู่ใส่ไปกินข้าวใส่ล่ะ
ไปกินไปอยากกินชา
อยู่ใส่ล่ะต้องไปเส้นผ่านตัว ไปเส้นผ่านอยู่ใส่
เป็น
ยัง อ๋อ ไปกินข้าวหาหมองกินข้าวกันสันนั่นเด็ดตลาดทั้งล่าง
ไปบิ๊กซี
เออสันปะ
บิ๊กซีก็ได้นะบิ๊กซีเนี่ย
จ้าจ้าไปบิ๊กซี่แหละ เมื่อเท่าบ่นี้เมื่อกันวันนี้
เสีย2 บาทโอ้ตัด
จะไปนั่งข้างกับคุณลุงไปนั่ง มันคืออะไรขับเรือเหรอ ให้ดูหน่อย ไปหันมาเนี่ยอเล็กซานเดอร์หันมาให้ดูหน่อย เอาซิมวังที่นี่ กัดให้ดูหน่อย
อย่าเพิ่งกินความ
ก็กินได้พุ่มละลายได้พุ่ม
ไปดมทำไม อะไรยะสะ
มาเร็วหรอ
ไม่ได้กินนานมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ได้ไหมเขาดูดตรงหัว
Är det gott? แซ่บแซ่บหลายวะ
อืม
กี่คะแนนเต็ม10
9
โอเค
Men det här plan fryser i 5 sekunder.
ก็อยากได้รองเท้านะ